เนี่ยโป
เอาไก่มันไม่ได้ไก่แบบนี้นะเว้ยเนี่ย ฝีมือหรือเปล่าวะหรือว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นวะ เมียไป เป็นเลยพี่ชาย
สวยปะง่ายเห็นไหม
กูอิน ใครมี9,000ให้กูมั่งเหมือนแบบไอ้3,000
เฮ้ยพี่ชายขอหัวตอนหน่อยพี่ชาย
มันโปไอ้ที่เนี่ยไม่ใช่แล้ว ตัวเล่นเหลือหนึ่งอ่ะดูดิ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว เด็กๆไปน้อง
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
แบบไงมันไงอะ
ไม่ใช่แล้วเฮ้ย เกิน
ก็ report มาดิรอแล้ว
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ของได้ปะของได้ปะ
ไม่ก็ report
พี่ชายโปรจริงเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ได้ดูเอา
ของได้ปะของได้ปะ
ฮะ
แตก
เซฟได้ปะ
แตกกูฟันโปแตกกูฟันโปแตก
อะไรนะ
เซฟได้ไหม
แล้วกูฟันโปแตกไอ้เหี้ยเฮ้ย
เนี่ยผมได้แค่นี้
ไอ้โปแตกฟันโปแตก โปแตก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 
โปรเลขอะไรอ่ะ
โปเล็กสิโปเล็กสี่
เลขสี่ S4 S4
อ๋อ อ๋อพี่ชายกูจำได้
เด็กๆไปน้อง
พี่อย่าไปเอา
เด็กๆไปน้อง
3,000นะพี่เอาไปดิ
พี่เปล่าพี่เปล่า
ไกลขากันไกล ไอเรียนออกอ้าวแต่ ทำไมต้องเอา3,000ตบวะ
ผมนี่โคตรเก่งเลย
ไอ้เหี้ยยกขอจนเอา3,000ตบเลยสัสเอ้ยเหี้ยนั่นมัน เนี่ยตัวไอ้
ทำไมตรงบันไดอ่ะทำไมตรงบันไดอ่ะทำอะไรอ่ะโป โปทำอะไรอ่ะโป
มันเลข3,000นะเว้ยโป๊โดดเอามันนี้มันเลข3,000ไอ้เหี้ยนั่นน่ะขาว
สวย
นี่ไงแตก 3,000แตก
ขอได้ป่ะนะขอดิ
ไอ้เหี้ยทำไมจะเสือกหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ ทำไมตอนแรกสิต่อยไอ้เหี้ยเนี่ยเอาป่ะ
เด็กๆไปน้อง ถ้าเอ็งรู้ว่า
แม่จอก
มาเลยมา
กูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ว่ะ เบื่อไอ้เหี้ยจอกหลอย
1 ต่อ 10มา
ขึ้นไปโง่ๆแบบนั้นก็ตายดิ
เด็กๆไปน้อง เด็กๆไปน้อง
อันนี้มึงโง่เองนะเขาไม่ได้โปรนะ